สวัสดีครับผมร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับ ก็ช่วงเช้าๆของวันพฤหัสนะครับพอดีวันนี้ขับรถไถออกมาจอดหน้าร้านนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกัน บรรยากาศของที่หน้าร้านนะครับวันนี้ครับนี่ผมนั่งอยู่ในคันตู้แอร์นะครับ คันตู้แอร์ ตัวนี้จะเป็น ที เค สองเก้า นะครับ คันนี้สภาพสวยมาก เผื่อท่านใดอยาก เอาไปใช้นะครับ แบบดีๆเลยครับก็คือนั่ง แดดไม่ร้อนลมไม่โกกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มีแอร์เย็นๆเพลงเพราะๆนะครับฟัง ก็ลองติดต่อผมได้ที่ร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เราเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมๆของ ที่หน้าร้านครับเดี๋ยวลงให้ก่อน นะครับตัวนี้ เป็นเต็มตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สองศูนย์ศูนย์สอง ดี ที ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบโควิดนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล วัน สิบแปดแรงเครื่องยนต์สามสูบระบบไดเรกเกียร์มือนะครับ ตัวนี้จะเป็น รถ เก่าญี่ปุ่น อย่างนั้นนะครับแล้ว โกดังสามจะเป็นรถเก่าบ้านซึ่งเอาไว้รื้ออะไรนะครับร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นรถเพลาเดียวนะครับ เพลาเดียวตัวนี้ ที เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นอิสกิเพลาเดียวพร้อมโรตารี่คันนี้ครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แอล วัน สิบแปดแรง เครื่องยนต์สามสูบระบบไดเรกครับขายเป็นคันก็ขายนะครับขายเป็นอะไรก็ขายนะครับ เผื่อท่านใดสนใจลองติดต่อผมได้ที่ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า ลองทัก Facebook ร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้าหรือเฟซ Sarot Thodsaporn นะครับตัวนี้จะเป็น แอล หนึ่งแปดศูนย์สอง เป็นเพลาเดียวนะครับนี่ก็ระเบิดอะไรนะครับ หรือขายเป็นคันก็ขายตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มาตัวนี้ครับจะเป็น ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ พวงมาลัย power นะครับเบาะไม่สวยคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะใหม่ให้ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน บาท ตัวเปล่านะครับเครื่องดีเกียร์ดี ไฮดรอลิกดีพวงมาลัย power ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาดู Inomoto อี สองสามสอง ตัวนี้จะเป็นเพลาเดียว ตัวสีส้มนะครับ เครื่องดำหัวฉีดเฉียงครับตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ร้านผม จำหน่ายทั้งคันก็ขายนะครับเป็นอะไรก็ขายแต่อะไหล่ถอดของเก่าญี่ปุ่นเก่าไทยคนละราคากันนะครับประสิทธิภาพหรือการใช้งานก็จะแตกต่างกันนะครับก็คือว่าถ้าเป็นของของถอดใช้ญี่ปุ่นก็จะ อยู่ในลักษณะสวยงามและดีและทนครับแต่ถ้าใช้เมืองไทยแล้วก็จะมีการสึกออกบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook Sarot Thodsaporn เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับรถคูต้าบ้านเราก็มีนะครับเข้ามาเรื่อยๆครับอยู่โกดังนู้นอีก เจ็ดแปด คันนะครับเป็น แอล สองแปดศูนย์แปด สามสี่ศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด ตัวนี้จะเป็นใบมีดโค้งครับเพิ่งมาครับก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเตรียมล้างนะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงมีทั้งใหม่ทั้งเก่าและมือสองนะครับ แล้วก็อะไหล่เก่ามีทั้งของ ถอดทั้งของเมืองไทย ทั้งเก่าญี่ปุ่น มีสองอย่างนะครับราคาแตกต่างกันนะครับยินดีให้บริการจัดส่งพร้อมทั่วไทยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับร้านผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิป ตอนสายเดี๋ยวผมจะมา ลงอีกคลิปหนึ่งนะครับโดยที่ติดตามช่างตู้เราวันนี้นะครับ ว่าวันนี้ช่างตู้เราจะ ถอดอะไรให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเรา มาคอยชมกันนะครับตอนนี้ก็ลูกน้องก็เริ่มเข้ามาที่ร้านแล้วทำความสะอาดกันนะครับกันก่อนก่อนที่จะลงงานนะครับ อาจจะช้าบ้างตอบช้าบ้างอะไรบ้างขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับคือพอดีผมซื้อเองขายเอง แล้วก็สั่งงานเองด้วยนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับจะใกล้จะไกลลองติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับ แล้วก็แฟนผมขายทั้งน้ำมันเครื่องอะไหล่ใหม่ของคูโบต้าบ้านเรา อะไหล่ใหม่ของรถเก่าญี่ปุ่นและอะไหล่ใหม่ของ ของคูโบต้าที่เป็นตัวรถ สามสี่ศูนย์แปด สี่ห้าศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด ด้วยนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับขอบคุณครับ